โอเคเอาล่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมในเกม ไอ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับผีกระสือในโหมดปกตินะครับไปอ่ะฮะตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในในนี้แล้วนะครับโอเคมีถุงไหมสูงสักหน่อยคนอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆข้างล่างนะครับนั่นก็คือน้องผมกำลังเล่นเล่นกับเด็กเด็กข้างบ้านอยู่โอเคเกมเกมที่ผมจะเล่นเนี่ยผมจะเริ่มการตัดคลิปนะทุกคนอ๋อเกมค้างทุกคนเชื่อไหมถ้าผมเล่นกับผีผีเบต้าโกสอะผมตายแน่เลยว่ะทุกคนเพราะว่ามันในนี้ได้ทะลุห้องได้ด้วยหนักกว่าชาลีก็แม่มดอีกมันเข้าห้องได้ผมขอตัดนะฮะเหลืออีกสิบถุงสุดท้ายนะครับทุกคนอืมหันยากจังเลยนะผมผมเล่นในโทรศัพท์นะทุกคนโทรศัพท์นี่คือมันเล่นได้นะแต่ว่ามันหันยากทุกคนอืมว่ามันจะต้องเปิดตู้นี้นะโอเคเก็บได้สามถุงโอเคเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก่อน มาอีกหนึ่ง นั่นไง แกขโมยถุงฉันไป กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ชอบไอ้พวกขี้ขโมย กลับมาเดี๋ยวนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ชนะแล้วนะครับ ในโหมดปกติ เดี๋ยวก่อน โอเค นี่คือเนื้อเรื่องนะ เอาผมกดข้ามไปนี่ โอเค นี่ทุกคนนี่คือ ทั้งหมดของเกม ไอ ในโหมดปกตินะครับ โอเค รอให้ก่อน โอเค มาแล้ว มาแล้วเนี่ย โอเค คุณสามารถปลดล็อกคุณสมบัติ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย